สวัสดีด้วยค่ะพี่น้องพบพอพี่น้องทั้งช่องฮักนะสวีเดนกับมาดามหน่อยค่ะ สืบจากขนสองคนร้ายจะออกหมายจับ อัจไปบ้านแม่ เผยมีนัยอย่าหลงไหลในความหล่อ ติดตามกันค่ะพี่น้องค่ะติดตามคดีที่กกอกเด็กหญิงสามขวบเสียชีวิตปริศนาย่างเข้าเดือนที่เก้าก็ยังไม่มีการออกหมายจงหมายจับอะไรยังไงกันค่ะพี่น้องค่ะยังไม่มี ทางตำรวจออกมาสรุปสำนวนคดีว่าโอเคมันจะออกไปนาทางแนวไหนด้านไหนใครเป็นคนผิดเนาะพี่น้องเนาะแต่ขณะเดียวกันคุณอัดลงพื้นที่ค่ะพี่น้องคะคุณอัดลงพื้นที่เราก็มาติดตามกันบางทีมันก็มีในในอยู่เหมือนกันเพราะว่าตอนที่คุณอัดก่อนที่คุณอัดจะลงพื้นที่คุณอัดมีการโพสต์ออกมาบอกว่าอย่าหลงไหลในความหล่อไวๆนี้จะมีการออกหมายจับไวๆนี้จะมีคนร้ายโชว์ให้เห็นจะเผยโฉมหน้าคนร้ายแน่นอนนั่นคือเราสิ่งที่เราติดตามค่ะพี่น้องคะแล้วก็สิ่งที่สำคัญยังยืนยันว่าตำรวจยังไม่มีการเคลื่อนไหวว่าจะออกหมายจับใครยังไม่มีอะไรมีแต่ข่าวคนนั้นข่าวคนนี้ข่าวเราก็สามารถที่จะฟังเอามาเป็นข้อมูลได้เหมือนกันมาวิพากษ์วิจารณ์มาวิเคราะห์กันค่ะพี่น้องค่ะอย่างนี้ค่ะคุณอัดเขามีการเผยออกมาบอกว่าตอนนี้เขาใช้เทคโนโลยีระดับโลกเพื่อที่จะตรวจเส้นผมนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะแล้วก็ใช้หลักฐานทางวิทยาศาสตร์ประกอบแล้วก็เป็นคนที่ไม่เคยขึ้นเขานี่คือมาดามหน่อยจะเล่านี่ก็คือเหตุการณ์ที่คุณอัดเขาเผยค่ะพี่น้องคะบอกว่าเป็นคนที่ไม่เคยขึ้นเขาแต่หลักฐานมันตกอยู่ในที่เกิดเหตุหลักฐานตกในที่เกิดเหตุก็คงจะหมายถึงว่าเส้นผมนั่นแหละค่ะพี่น้องเพราะว่าสิ่งที่เขาเอาไปพิสูจน์เพราะตอนนี้ที่เขาเน้นที่สุดก็คือเส้นผมค่ะพี่น้องคะเพราะว่าเส้นผมอย่างที่ท่านผบตรออกมาแถลงเมื่อ สองถึงสาม เดือนที่แล้วก็บอกว่ามันได้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เหลืออีกแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่จะเอาสามารถที่จะกำชับ สามารถที่จะมัดคนร้ายได้อย่างที่ว่าล่ะค่ะพี่น้องคะก็คงจะเป็นเส้นผมซึ่งคนอัดก็คุณอัดก็ออกมาพูดวันนี้ก็เหมือนกันก็คือเน้นอยู่ที่เรื่องเส้นผมค่ะพี่น้องคะแล้วก็สอบพยานเมื่อคืนตีสามสอบพยานคนหนึ่งสอบพยานถึงตีสามเมื่อคืนนี่คือสิ่งที่น่าสนใจค่ะพี่น้องคะถึงตีสามเมื่อคืนใครกันที่หายไปใครกันที่โดนสอบยันตีสามคือสอบพยานเขาบอกค่ะพี่น้องคะมาดามหน่อยก็อยากรู้เหมือนกันว่าใครกันที่เป็นพยานหลักเป็นพยานสำคัญในการนี้ถึงขั้นเค้นถึงขั้นการสอบก่อนหน้านั้นก็มีข่าวบอกว่ากันพยานเอาพยานไปนู่นนี่สารพัดสอบพยานยันตีสามเนี่ยมันก็น่าสงสัยอยู่เด้พี่น้องอีกไม่กี่วันก็จะออกหมายจับแน่นอนนั่นสิ่งที่คุณอัดลงพื้นที่และเล่าแล้วที่สำคัญคือคุณอัดไปบ้านแม่แล้วก็ไปให้กำลังใจแม่แต่ขณะที่มาดามหน่อยทำคลิปอยู่นี่ก็คือเช้าก็คือตามหลังของประเทศไทยอยู่หกชั่วโมงเช้าของเช้าของประเทศสวีเดนเนี่ยยังไม่เห็นคุณอัดว่าไปบ้านลุงพลค่ะพี่น้องค่ะแต่ก็มีแว่วๆสำนักงานข่าวสำนักข่าวหลายช่องถามว่าจะไปบ้านลุงพลไหมก็เห็นบอกว่าคงไม่ได้ไปจะมาแค่บ้านน้องชมพู่นี่แหละแม่น้องชมพู่ก็ประมาณนั้นแต่มาดามหน่อยก็ยังไม่ขอโทษขออภัยถ้าบอกว่าหลังจากที่มาดามหน่อยลงคลิปไปแล้วคุณอัดไปหาลุงพลก็ไม่รู้แต่ที่แน่ๆก็คือตอนนี้ คุณอาจไปที่บ้านแม่สาวิตรีแล้วก็ให้สัมภาษณ์ที่นั่นเราก็ไม่เห็นว่าคุณอาจจะไปที่บ้านลุงพลโอเคอันนี้เราก็มีสิทธิ์สงสัยมีข้อสงสัยได้ค่ะพี่น้องคะแต่มาดามหน่อยอย่างนี้ค่ะพี่น้องคะเราต้องให้ความเป็นกลางเราต้องให้ความยุติธรรมสำหรับคนถ้าบอกว่าตำรวจหรือตามข้อมูลที่คุณอัดออกมาเพ่งเล็งไปที่ลุงพลอย่างที่ว่าอย่าหลงไหลในความหล่ออาจจะเป็นคนอื่นก็ได้แต่มาดามหน่อยก็คือเอ็นเอียงมาทางบอกว่าน่าจะเป็นลุงพลหรือเปล่าหรือจะเป็นตามคำที่แม่เขาสงสัยคนสงสัยกลายเป็นคนที่อยู่ในคดีที่บอกว่าจะออกหมายจับในสองคนนี้ด้วยหรือเปล่าเราก็ไม่รู้เราก็เดาไปแล้วค่ะพี่น้องค่ะนี่คือเดานี่คือการที่เราได้ยินได้ข่าวมาแล้วก็มาวิเคราะห์แต่คราวนี้เราก็ต้องให้ความให้ความยุติธรรมแก่ลุงพลมาดามหน่อยไม่ได้บอกว่าเป็น เอฟ ซี ใครมาดามหน่อยเป็นกลางๆมาดามหน่อยเห็นอะไรก็คือพูดลุงผิดมาดามหน่อยก็บอกว่าผิดลุงถูกมาดามหน่อยก็บอกว่าถูกแต่เหตุการณ์นี้ก็คือขณะที่บอกว่าพยายามที่จะคุณแม้กระทั่งคุณอาจพูดแม้กระทั่งหลักฐานทางตำรวจที่บอกว่ารอพิสูจน์หลักฐานรอพิสูจน์เรื่องขนเนี่ยมาดามหน่อยก็มีสิทธิ์เป็นไปได้ว่าขนลุงพลผมลุงพลน่าจะหลุดน่าจะหล่นอยู่ที่เกิดเหตุก็เพราะว่าลุงพลเขาขึ้นไปเจอศพน้องตั้งแต่แรกที่อยู่บนเขาและที่สำคัญก็คือเขาก็บอกว่าได้หลักฐานเด็ดได้หลักฐานชัดว่าเส้นผมนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะเราเอาเอาข้อมูลเฉพาะเรื่องโอเคตำรวจเขามีหลักฐานอย่างอื่นเราเข้าใจค่ะพี่น้องค่ะมีการตรวจมีการสอบมีการนำสิ่งของต่างๆในที่เกิดเหตุไปล่ะค่ะพี่น้องค่ะแต่แต่ข่าวตอนนี้มันก็เพ่งเล็งอยู่ที่เรื่องเส้นผมเป็น ดี เอ็น เอ ของเส้นผมเป็นการตรวจยิ่งบอกว่าเป็นการเป็นใช้เครื่องมือระดับโลกในการตรวจเทคโนโลยีระดับโลกในการตรวจเส้นผมเส้นขนเนี่ยมันก็เป็นไปได้มาดามหน่อยก็เองก็อยากเข้าข้างลุงพลว่าถ้าเป็นลุงพลจริงมันก็จะให้ความยุติธรรมกับเขาบ้างเพราะว่าอะไรเพราะว่าตอนที่เจอศพน้องคนแรกก็คือลุงพลขึ้นไปอยู่ตรงนั้นมันก็เป็นไปได้เพราะผมเวลาลุงพลร้องไห้คนเคลื่อนไหวนู่นนี่ผมมันก็จะร่วงจะหล่นลงตรงนั้นแล้วที่สำคัญคือพอเขาไปเก็บหลักฐานตรงนั้นก็เป็นเส้นผมพอเอามาตรวจจริงๆก็กลายเป็นเส้นเส้นผมลุงพลมันก็สามารถเป็นไปได้หรือคนอื่นโอเคอันนั้นเราไม่พูดถึงแต่เราพูดถึงเน้นที่ลุงพลว่าถ้ากรณีบอกว่าจะออกหมายจับสองคนร้ายอาจจะเป็นหนึ่งในนั้นคือลุงพลหรือเปล่าเพราะว่าคุณอาจก็บอกว่าใช้ระดับใช้เทคโนโลยี เทคโนโลยีระดับโลกแล้วก็ใช้หลักฐานทางวิทยาประกอบและคนที่ไม่เคยขึ้นเขาแต่หลักฐานตกอยู่ในที่เกิดเหตุสอบพยานเมื่อคืนถึงตีสามมีไม่กี่วันก็จะออกหมายจับพวกนี้มันก็เป็นสิ่งที่คิดได้ว่าน่าจะเป็นลุงพลหรือเปล่าค่ะพี่น้องคะเราก็ต้องให้ความยุติธรรมแก่แก่ลุงพลโอเคส่วนอื่นกิริยาท่าทางที่ลุงพลทำเราก็ไม่ต้องพูดถึงถ้าเราพูดถึงเรื่องคดีถ้าเราพูดถึงเรื่องคดีนี่เราต้องให้ความยุติธรรมกับเขาเพราะว่าเขาเป็นคนที่อยู่ในที่เกิดเหตุและที่สำคัญวันที่ไปเจอน้องลุงพลร้องไห้หนักมากลุงพลนู่นนี่ใส่หมวกอีโม่งอยู่ที่หัวมันก็มีสิทธิ์ที่ เขาเรียกอะไรเวลาคนเคลื่อนไหวเข้าใจบ่พี่น้องเวลาคนเคลื่อนไหวเส้นผมมันต้องร่วงต้องหล่นแล้วก็ที่สำคัญเขาบอกว่าเก็บหลักฐานได้ที่เกิดเหตุมันก็มีสิทธิ์เป็นไปได้ที่เป็นลุงพลอันนี้เราก็ต้องให้ความยุติธรรมกับเขาค่ะพี่น้องคะบอกออกหมายจับมาดามหน่อยเองก็จะติงไม่ไม่ใช่ติงค่ะพี่น้องคะจะจะออกไอเดียแบบนี้ว่าถ้ามีพยานหลักฐานจริงถ้าพยานบอกว่าสอบถึงตีสองตีสามหรือพยานบุคคลที่เห็นแบบนี้แบบนี้อะไรยังไงทำไมปล่อยเวลาให้มันเนิ่นนานมาขนาดนี้ถ้าจะพูดตามจริงมันจากย่างเข้าเก้าเดือนแล้วถ้าพยานหลักฐานมัดแน่แน่ชัดนี่ทำไมถึงไม่ออกหมายจงมาจับตั้งนมตั้งนานทำไมมาเป็นตอนนี้อะไรยังไงทำไมมันช้าจังแล้วที่สำคัญก็คือถ้าบอกว่ากรณีเส้นผมเพราะเส้นผมนี่มันก็ถูกถูกหยิบยกไปตั้งนานแล้วทำไมถึงผลไม่ออกบอกว่าเทคโนโลยีระดับโลกเพราะว่าเมืองไทยมีมันก็ไม่น่าจะใช้เวลานานที่สำคัญก็คือถ้าเป็นลุงพลจริง ถ้าเป็นลุงพลจริงมันก็สามารถที่จะประกอบหลายอย่างแหละค่ะพี่น้องคะแต่บางทีเราก็มองว่าไอ้คำว่าพยานตัวจริงไอ้นู่นไอ้นี่มันก็จะมีการขัดยงขัดแย้งกันหรือเปล่าเราไม่รู้มันก็เลยทำให้พยานแน่นหนาขึ้นอันนี้เราก็ไม่รู้ค่ะพี่น้องคะอันนี้บางทีมาดามหน่อยก็อยากเข้าข้างลุงพลนะเพราะเหตุผลก็คือหนึ่งละที่มาดามหน่อยทำคลิปก่อนหน้านั้นลุงพลไม่มีเหตุจูงใจใดๆที่จะไปทำหลานถ้าจะบอกว่าทางไสยศงไสยศาสตร์หมอปลาก็พูดเหมือนกันว่าทางไสยศาสตร์เนี่ยชาวบ้านแถวนั้นเขาก็นับถือพวกนี้นับถือทางด้านไสยศาสตร์แล้วก็มันไม่ใช่มีเฉพาะลุงพลที่นับถือพวกนี้เราบางทีเราก็ต้องให้ความยุติธรรมสำหรับเขาแต่มาดามหน่อยเพ่งเล็งอยู่ที่ว่าในเมื่อเทคโนโลยีบอกว่าเอาไปตรวจพิสูจน์ก็คือเส้นผมเนี่ยเป็นหลักฐานพยานชัดเจนประกอบกับที่พยานหลักฐานอย่างอื่นก็คือเส้นผมประกอบกันอันสุดท้ายประกอบกันเนี่ยถ้าเป็นลุงพลจริงมาดามหน่อยคิดว่าบางทีมันก็ไม่ใช่บางทีมันก็ไม่น่าจะใช่ลุงพลเพราะเขาอยู่ที่เกิดเหตุแน่นอนในสิ่งที่ผมร่วงผมตกอะไรยังไงมันมีอยู่แล้วค่ะพี่น้องขามันมีแน่นอนอยู่แล้วในสิ่งที่นี่แล้วก็จะมานั่งบอกว่าไอ้คนที่มาอุ้มน้องไปได้เป็นคนที่สนิทใกล้ชิดนู่นนี่เป็นคนเพราะว่าถ้าน้องไปด้วยกับคนอื่นคงจะมีเสียงร้องแต่ถ้าน้องไม่ไปน้องไปกับคนคนนี้ก็คือคนที่สนิทชิดเชื้อเขาก็เอามาประกอบกันมันก็สามารถที่จะคิดได้ประกอบได้แหละค่ะพี่น้องค่ะแต่คราวนี้ก็คือถ้าบอกว่าจะออกหมายจงหมายจับลุงพลมาดามหน่อยเองก็ไม่เออก็ก็โอเคนะ มาดามหน่อยไม่ได้คนที่อยู่ในพื้นที่มาดามหน่อยไม่ใช่สำนวนสำนวนคดีของตำรวจตำรวจแต่สิ่งที่เห็นมาดามหน่อยก็ยังอยากหยิบยกมาวิเคราะห์ค่ะพี่น้องค่ะถ้าบอกว่าจะออกมาเป็นลุงพลมาดามหน่อยก็ไม่ไม่เห็นด้วยนะแต่เรามันก็ต้องมีการยื่น ฟ้องยื่น เขาเรียกอะไรยื่นอุทธรณ์อุทธรณ์กันตามมาอยู่แล้วล่ะค่ะพี่น้องค่ะแต่มาดามหน่อยมองว่าเพราะว่าตอนนี้เขาเพ่งเล็งอย่างเดียวก็คือช็อตเด็ดก็คือเรื่องเส้นผมแต่ถ้าบอกว่าเส้นผมตกอยู่ที่เกิดเหตุแล้วก็เอาไปพิสูจน์พิสูจน์ถ้าออกมาเป็นลุงพลเนี่ยมาดามหน่อยก็ไม่เห็นด้วยล่ะค่ะในกรณีนี้เพราะว่ามันมีสิทธิ์เป็นไปได้ที่ลุงพลแล้วเข้ามาตรวจรถวันที่เกิดเหตุ แรกๆมาตรวจรถลุงพลมันก็ต้องมีอยู่ตรงนั้นแล้วที่สำคัญลุงพลก็คือขึ้นไปตอนที่เจอศพน้องคนแรกที่เห็นอยู่ตรงนั้นแน่นอนเส้นผมมันร่วงมันหล่นมันเห็นอยู่ตรงนั้นมันน่าจะเป็นพยานหลักฐานสำหรับบอกว่าเป็นเส้นผมนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะแต่บางทีเราก็ต้องเอ่อรอดูค่ะพี่น้องค่ะรอดูว่าสิ่งที่ออกมาสิ่งที่คุณอัดลงพื้นที่สิ่งที่คุณอัดไปพูดเป็นเปรยๆเป็นในๆมันก็สามารถที่จะคิดได้ว่าอาจจะเป็นลุงพลหรือเปล่าเราก็รอดูค่ะพี่น้องค่ะติดตามดูว่าเขาบอกว่าไม่นานจะออกหมายจับแต่มีการออกหมายจับคนร้ายมีอยู่สองคนไม่ไม่นานแน่นอนออกหมายจับแน่นอนล่ะค่ะพี่น้องค่ะอันนี้เราก็รอดูขอให้สิ่งที่มัน เกิดขึ้นจริงขอให้อย่าเป็นแพะเป็นแกะเป็นอะไรขอให้เขามีพยานหลักฐานบางทีเราไม่รู้ว่าตำรวจกำหลักฐานอยู่นี่กุมหลักฐานอยู่นี่ไม่รู้ว่าหลักฐานมาจากอะไรยังไงเขาคงเอามาประกอบกันล่ะค่ะพี่น้องค่ะแต่ถ้ากรณีเพ่งเล็งที่เส้นผมมาดามหน่อยก็อยากเข้าข้างลุงพลว่าแน่นอนมันต้องมีอยู่แล้วเส้นผมลุงพลตกอยู่ตรงนั้นเพราะว่าเขาอยู่ที่เกิดเหตุพอดีโอเคขอบคุณทุกท่านกับพี่น้องค่ะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามเรามาติดตามกันดูว่าเป็นแบบไหนนะคะพี่น้องเนาะโอเคขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ